สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมาชมสัตว์เลี้ยงแสนรักของบ้านไร่วังพยอมนะคะ สี่สหายนะคะ สี่ยอดกุมารนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ป้อนนมหมดไปหนึ่งกล่องแล้วนะคะ เหลืออยู่น้อยหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็ให้กินกับสลิงนะคะ ตอนหลังนี้ก้าวหน้านะคะ กินกับกระมังแล้วนะคะ นี่ค่ะ สี่ยอดกุมาร สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะนี่ค่ะ ส่วนนี้คือพี่ไข่เน่านะคะ พี่ไข่เน่าเลี้ยงน้องได้นะคะ เลี้ยงน้องเพราะอยากกินนมน้องนะคะนี่ค่ะ ส่วนตรงนู้นก็มีนะคะนั่นค่ะ อันนี้ลูกลิง <laughs> ลูกลิงนะคะ มากินรวมแจมกินนมกับน้องหมานะคะ นี่ค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักเหมือนกันนะคะ แน่นี่ นี่นิ้ว นี่ค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ อันนี้แม่เขาไม่ค่อยให้กินนมซะแล้วนะคะ เลยต้องมาป้อนนมนะคะ เดี๋ยวจะต้องหาผ้าจุ่มน้ำมาเช็ดตัวแล้วนะคะ มอมแมมแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ค่ะ สี่ยอดกุมารนะคะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องโทนนะคะ มีคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในหลุมรูเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่กับโคนของต้น ของต้นอินทผลัมนะคะ อันนี้เกิดได้ ได้สี่วันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสมาชิกใหม่นะคะ มีความไวต่อการเคลื่อนไหวหรือว่าเสียงนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมาที่เรียกว่าสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เลยชื่อว่าน้องโทนนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสัตว์เลี้ยงแสนรักของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ